ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าปากซอยสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบห้านะครับหรือหน้าหมู่บ้านอรุณธรนั่นเองนะครับมีทาวน์เฮาส์รีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับเข้าซอยไปประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับไปไปชมกันครับ ถนนเส้นนี้คือถนนสุขาภิบาลห้านะครับฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปตลาดอเงินไปเทพรักษ์นะครับจากตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยไปตลาดอเงินสักประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ นี่หมู่บ้านก็อยู่ตรงนี้เลยสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบห้านะครับเข้าซอยไปนิดเดียวนะครับซอยในหมู่บ้านอยู่ซอยสองนะครับซอยต้นๆเลย นี่ฝั่งนี้ก็จะมาจากทางตลาดวงศกรนะครับจากตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยไปตลาดวงศกรก็ประมาณสักสี่กิโลเมตรนี่นะครับไปตลาดวงศกรออก หทัยราษฎร์ออกสายไหมนะครับนี่นะครับ ตามผมไปชม ภายในตัวบ้านกันครับ ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าบ้านหลังที่จะนำเสนอแล้วนะครับหมู่บ้านอรุณธร สุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบห้านะครับนี่หลังนี้ไปชมกันเลยครับ ถนนหน้าตัวบ้านกว้างมากนะครับคอนกรีตกว้างสิบเมตรนะครับเข้าจากถนนสุขาภิบาลห้านะครับเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับสิบแปดตารางวานี่หลังนี้เลยนะครับสิบแปดตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีห้องนอนชั้นล่างหนึ่งห้อง แล้วก็ชั้นบนสองห้องนะครับห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้องชั้นบนหนึ่งห้องนะครับด้านหน้านะครับต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับเรียบร้อยจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันพื้นปูกระเบื้องไว้ให้สวยๆเลยตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็เข้าจากถนนสุขาภิบาลห้าเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยสามร้อยเมตรนะครับไปตลาดอเงินประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรไปตลาดวงศกรประมาณสักสามกิโลครึ่งนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับไปไปชมภายในบ้านกันครับผม พื้นที่จอดรถก็ปูกระเบื้องไว้ให้แล้วนะครับสวยๆแบบนี้นะครับประตูบานหน้าทางเข้าหลักนะครับเปลี่ยนให้เป็นบานสไลด์กระจกแบบนี้แล้วก็ซ้ายขวาตีระแนงเพิ่มนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับ หลังคาเป็นโครงเหล็กเมทัลชีตนะครับ นี่ซ้ายขวาตีระแนงเพิ่มนะครับชนกับหลังคาที่จอดรถเลย ไปเดี๋ยวตามผมไปชมภายในบ้านกันครับหมู่บ้านอรุณธรนะครับสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบห้าหลังนี้นะครับหน้าบ้านหันทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ มาเข้ามาถึงภายในบ้านนะครับโถงชั้นล่างก็พื้นปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนลายไม้แบบนี้นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์แถมให้นะครับยกเว้น prop แต่งนะครับเฟอร์นิเจอร์โซฟาโต๊ะกลางโต๊ะวางของโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีชั้นวางทีวีแล้วก็ชั้นวางของโชว์นะครับ ชุดนี้ก็แถมให้นะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้หนึ่งจุดตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะตามไปชมกันต่อนะครับแล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็จะอยู่ใต้บันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับแบบนี้ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับตรงนี้ทำเลดีมากนะครับหมู่บ้านนี้อรุณธรนะครับเข้าออกได้หลายช่องทางมากเข้าทางสายไหมทางเพิ่มสิน ทาง เทพรักษ์นะครับหรือจะใช้ทางหทัยราษฎร์เข้าออกได้หลายช่องทางมากนะครับเดินทางสะดวกมากนะครับ โต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งนะครับแถมให้นะครับยกเว้น prop แต่งนะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นด้านหลังก็ต่อเติมครัวนะครับทำ built-in เคาน์เตอร์ ครัวไว้ให้แบบนี้นะครับแถมเตาแก๊สให้ด้วยนะครับสองหัวแล้วก็ติดตั้งเครื่องดูดควันไว้ให้เรียบร้อย ฝั่งตรงด้านโน้นจะเป็นซิงค์ล้างจานสแตนเลสนะครับ นี่นะครับแล้วก็ห้องห้องนอนชั้นล่างจะอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับอันนี้คือห้องนอนชั้นล่างนะครับก็ ฝ้าฉาบเรียบนะครับพื้นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบเซนนะครับ หันหลังกลับมามาดูห้องโถงชั้นล่างมุมจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านไม่นิดหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่นะครับกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับไปตามผมไปชม ชั้นสองกันต่อได้เลยครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับพื้นก็ปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้ลายเดียวสีเดียวกับชั้นล่างนะครับสีเป็นลายไม้นะครับเดินตรงขึ้นมาก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน หน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับนี่เลย มีประตูออกไประเบียงด้านหน้านะครับแบบนี้ นี่เลยนะครับหมู่บ้านอรุณธรนะครับสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบห้าท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านละแวกนี้นะครับแถวสายไหมอเงินสุขาภิบาลห้าวัชรพลเทพรักษ์ นะครับพหลโยธินห้าสิบสี่นะครับลองมาดูหลังนี้นะครับทำเลดีสวยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ หันหลังกลับมามาดูภายในบ้านกันต่อนะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับอันนี้ห้อง master นะครับฉาบเรียบแล้วก็เล่นระดับไว้แบบนี้ ไปเดินไปชมกันต่อไปชมกันต่อดูโถงบันไดชั้นบนกันนิดนึงนะครับนี่ ช่องแสง ใส่เป็น บล็อกแก้วนะครับ อ่าโอเคถัดมาจะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่ ผนังก็บุชนฝ้าเพดานทั้งสี่ด้าน ถัดมาห้องนอนที่สามนะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหลัง ของตัวบ้านนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นห้องที่สาม หน้าต่างก็เปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกให้แล้วนะครับแบบนี้ ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับชั้นบนแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่นะครับ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับ รีวิวบ้าน รีโนเวทสวยๆหลังนี้นะครับหมู่บ้านอรุณธรสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบห้านะครับแขวงอเงิน ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย